สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการ รับส่งข้อมูลจาก อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ เข้าไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ โดยเราจะ กำหนด การ รับการส่ง จาก PC แล้วนะครับ เข้าไปในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์โดย เราจะทำการกำหนด โปรโตคอลหรือรูปแบบในการสื่อสารขึ้นมาเองนะครับ ในที่นี้ ผมจะสาธิตตัวอย่างง่ายๆ โดยการ ส่งอักขระนะครับ A B C D นะครับ เข้าไปที่ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ โดยถ้าผมส่ง A ศูนย์ นะครับ นะครับ A แล้วตามด้วยศูนย์นะครับ ต่อเนื่องกันเนี่ย คือเป็นการส่งให้ สถานะตรง ขา อาร์ บี ศูนย์ นะครับ เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ B B ศูนย์ นะครับ บี ศูนย์ ก็คือให้ บี หนึ่ง นะครับ เป็นศูนย์ ซี ศูนย์ ก็ให้ บี สอง นะครับ เป็นศูนย์ ดี ศูนย์ นะครับ ก็คือให้ อาร์ บี สาม นะครับ เป็นศูนย์ แต่ถ้าผมเปลี่ยนนะครับ เป็น เอ หนึ่ง นะครับ ก็คือให้ สถานะของขา อาร์ บี ศูนย์ นะครับ เป็นหนึ่งนะครับ ในทำนองเดียวกันครับ บี หนึ่ง ครับ ไอตัวหลอดที่สอง หรือ logic ที่สอง ของ อาร์ บี หนึ่ง เนี่ยครับ ก็จะเป็นหนึ่ง แล้วก็ ซี หนึ่ง นะครับ ก็ก็จะทำให้ logic ที่ อาร์ บี สอง นะครับ เป็นหนึ่ง แล้วก็ ดี หนึ่ง นะครับทำให้ logic ที่ อาร์ บี สาม นะครับ เป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้า A เนี่ยก็คือของตัวเลขนะครับ B C D นะครับ เรียงไปเรื่อยๆ เอ ศูนย์ ก็คือทำให้มันดับนะครับ เอ หนึ่ง ก็คือทำให้มันติดนะครับ บี ศูนย์ ก็คือทำให้ตัวนี้นะครับ ดับ แล้วก็ บี หนึ่ง ทำให้ตัวนี้ติดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าทั้งสี่อันเนี่ยมันมันอยู่ในสภาวะติดหมดนะครับ แล้วก็ผมส่งคำว่า อาร์ ศูนย์ มานะครับ จะทำให้ทั้งหมดเนี่ยดับนะครับ โดย ครั้งนี้นะครับ ผมจะ simulation ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ โดยผ่านทางโปรแกรม Proteus นะครับ แล้วก็ใช้ไอตัว device นะครับ ที่ชื่อ COMPIM นะครับ เป็นตัว รับส่งค่าจาก VirtualSerialPort อีกทีหนึ่งนะครับ โดยตัว VirtualSerialPort นี้ก็คือ เป็นตัวพอร์ตเสมือนนะครับ ที่ผมทำการ mapping มาจาก ตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับผมใช้โปรแกรม VirtualSerialPort Emulator นะครับทำการ จับคู่กันตรงนี้นะครับ pair นี่คือการจับคู่กันระหว่างคอมหนึ่งและคอมสองนะครับ ตอนนี้สถานะมันโอเคแล้วนะครับ COM หนึ่งนี่ COM หนึ่งนี่คืออะไร COM หนึ่งนี่คือตัวนี้ฮะก็คือตัว COM พิมพ์นี่นะครับคือ COM หนึ่ง ส่วน COM สองเนี่ยที่ มันจะส่งข้อมูลเข้ามาในที่นี้ผมใช้โปรแกรมคล้ายๆ Hyper Terminal นะครับ เป็นโปรแกรมรับส่งค่าทาง Hyper นะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นโปรแกรมที่เขาเขียนขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมก็ทำการ เลือกไปที่ COM สองนะครับ แล้วก็จะทำการส่งค่าตรงนี้นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะว่ามัน ได้ตามที่เรา ตกลงกันไว้หรือตกลงกับไมโครคอนโทรลเลอร์หรือเปล่าว่าเออถ้าส่ง เอ ศูนย์ นะให้ logic ของ อาร์ บี ศูนย์ มันดับ เอ หนึ่ง ก็คือให้ logic ของ อาร์ บี ศูนย์ มันติดนะครับ ให้มันแสดงสภาวะหนึ่งนะครับ เราจะมาดูกันว่า โปรโตคอลที่เราคิด ที่เราสร้างขึ้นมาง่ายๆเนี่ยไมโครคอนโทรลเลอร์กับ PC เนี่ย จะสามารถ สื่อสารกันได้รู้เรื่องหรือเปล่านะครับ นี่เราก็ มา run ในตัว Proteus ของเราก่อนนะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยผม initial ให้ทุก logic นะครับ ทุกขาพอร์ตของ อาร์ บี ศูนย์ เนี่ยเป็นศูนย์หมดนะฮะ ทีนี้ผมก็ ไปที่โปรแกรมนี้นะครับ เหมือน Hyper Terminal นะครับ ตอนนี้ผมก็ connect แล้วนะครับ ถ้า connect แล้วตรงนี้มันจะขึ้น disconnect นะครับ แสดงว่าตอนนี้ COM สองกับ COM หนึ่งตัวนี้นะครับ มัน connect กันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราลองส่ง string นะครับ เข้าไปดูนะครับ ที่ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดผมส่ง เอ หนึ่ง นะครับ นะครับ จะเห็นว่า logic ของ อาร์ บี ศูนย์ นะครับ มันจะกลายเป็นหนึ่งนะครับ ถ้าผมส่ง บี หนึ่ง ส่ง เอ ศูนย์ เข้าไปนะครับ มันจะดับนะครับ อ่าทีนี้ผมลองส่ง เอ หนึ่ง เข้าไปนะครับ บี หนึ่ง ซี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ดี หนึ่ง นะครับ เข้าไป เห็นไหมครับ แล้วผมส่ง เอ ศูนย์ นะครับ เข้าไป บี ศูนย์ ซี ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ดี ศูนย์ นะครับ เข้าไป เห็นว่ามันดับนะครับ ส่ง เอ หนึ่ง เข้าไปนะครับ บี หนึ่ง ซี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ดี หนึ่ง ทีนี้ ถ้าเราส่ง อาร์ ศูนย์ นะครับ เข้าไปทุกอย่างมันจะดับหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็น โปรโตคอลที่เราตกลงกันระหว่าง โปรแกรมทางฝั่ง PC นะครับ กับตัว เอ็ม ซี ยู นี้นะครับว่า เราต้องการให้มัน ทำการเช็คนะครับว่าถ้าข้อความที่ส่งเข้ามาเนี่ยเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ ก็ให้ไปเปลี่ยน logic ที่ขาของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ตามต้องการนะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นโปรแกรม ง่ายๆนะครับสำหรับเอาไว้รับส่งข้อมูลนะครับสำหรับใครที่ ต้องการที่จะส่ง อะไรบางอย่างและรับค่าอะไรบางอย่างจาก PC ไปหา ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งพอร์ต serial port ของคอมพิวเตอร์เราหรือว่าตัวแปลง ยู เอส บี เป็น serial port นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่ เป็นช่องทางหนึ่งที่ง่าย ๆนะครับ ในการรับส่งข้อมูลระหว่าง Serial Port ไปหาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังยังใช้อยู่นะครับ ยังเป็นที่นิยมอยู่ ยังไม่ได้หายไปจาก วงการของ Embedded นะครับ เพราะว่า ในการรับส่งข้อมูลที่ปริมาณไม่มากนะครับ เป็นการส่งข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ Serial Port เนี่ยเป็นทางเลือกที่สะดวกที่สุดแล้วครับ ก็ หวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้น ก้าวเข้ามาสู่วงการนี้นะครับ ก็ขอให้ฝึกฝนกันให้ดีนะครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ